ดุน่าดูเลยครับต่อยเต็มตัวเลยครับไปครับจะไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับดุมากครับ เต็มไม้เต็มมือหมด โอ้มีรังอ่อนแล้ว โอ้เจ๋วเจ๋วรังสวยครับ ไปสักครู่ครับดุต่อย เดี๋ยวลุยกันดีกว่าสักครู่ครับ น่าดูครับเต็มตัวเลยเดี๋ยวต้องรีบฟาดไงครับ ดุต่อยหน้าดู เดี๋ยว หาที่ขึ้นดีๆ ต่อยหน้าดูครับดุมาก หลังนี้ แล้วสักครู่ครับเดี๋ยวฝากกันต่อยหน้าดูครับ ต่อยไร้ความปราณี ต่อย สวัสดีอีกครั้งครับ ผ่านมาจะมาแวะดูรังที่เจอไว้ในป่ายูคาเนี่ยครับ ถ้าใครเคยชม จากคลิปก่อนๆที่ผ่านมาคงจะจำกันได้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ที่ผมเจอไว้สองรังในป่ายูคาเนี่ยครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ไปเดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันครับ แต่มีรอยรถรอยคนให้เมือกดีครับทางด้านนอกเลาะริมป่ายูคา ไม่รู้จะยังเหลืออยู่หรือเปล่า อยู่แถวๆในเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวไปดูไปลุ้นไปดูด้วยกันครับ ที่เจอไว้หลายวันแล้วครับก่อนพายุเข้านั่นแหละครับ เจอไว้สองรังอยู่ในเนี่ยครับ ไม่รู้จะ <laughs> ยังรอดหรือโดนสอยไปแล้ว ไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่ครับกลัวจะโดนสอยไปแล้วมากกว่า แต่ลุ้นครับถ้ายังอยู่ก็ นับว่าเป็นโชคดี โอ้ติด ถ้ายังอยู่ก็โชคดีแล้วครับดวงดี ไปเดี๋ยว ไปถึงที่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ โอ้เจอมิมหลังเบ้อเร่อเลยมีน้ำหวานหรือเปล่าเดี๋ยวดูมีน้ำหวานมิมก่อนสักครู่ครับ น้ำหวานไม่ค่อยป่องครับแต่ผมจะปล่อยไว้ครับ เนี่ยครับ น้ำหวานไม่ป่อง ยังไม่เอาครับเดี๋ยวปล่อยไว้ครับน้ำหวานไม่ค่อยดี ให้เติมน้ำหวานดีๆกว่านี้สักหน่อยก่อน ไปเดี๋ยวไปดูผึ้งที่เจอไว้กันดีกว่าไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่าสักครู่ครับ แถวๆข้างหน้านี้ครับที่เจอไว้ โอ้ยังอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นรังหรือยังนะ แต่ถ้ามีน้ำหวานผมก็จะขอแล้วครับ โอ้ยังอยู่ครับ อย่างนี้เดี๋ยวขอดีกว่ามั้งเอาไปก็ไม่น่าเหลือครับ เนี่ยครับ จะเหลือหรือเปล่าเอาไว้ นานเป็นหลังน่าดูเลย เดี๋ยวลองเขย่าต้นดูครับ กลัวคนไม่เห็น ค้นหาเยอะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวลองเขย่าต้นดูครับว่าจะพอมีอะไรหรือยัง เนี่ยเหมือนร่องรอยรอยคนมา มีอะไรหรือยังเนาะเดี๋ยว ลองลองเขย่าเขย่าดูก่อน ออกลูกแข็งๆแล้วนะครับเดี๋ยว น่าจะมีน้ำหวานแล้วยังไงเดี๋ยวผมขอน้ำหวานก็แล้วกันครับ เอาไว้ก็ไม่น่าเหลือครับ ให้เดี๋ยวหาทำครบครับขอน้ำหวานก็แล้วกันครับ สักครู่ครับ เก็บครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าจะพอมีน้ำหวานหรือเปล่า ถ้ามีน้ำหวานผมก็ขอก็แล้วกันครับอย่าว่ากันด้วยครับ ควันไปถึงหรือเปล่าเนาะ จะลองดูว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่า ไปไม่ถึงเดี๋ยว สักครู่ครับ โอ้พอได้อยู่พี่น้องขอน้ำหวานก็แล้วกัน โอ้มีรังอ่อนแล้ว โอ้เจ๋วเจ๋วรังสวยครับ โอ้ทำตัวเยอะกว่าไอยตัวเยอะกว่ารังครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นู่นแหละครับมีรังอ่อนเยอะแล้วอ้าวต่ออีกแล้ว โอ้ย ตัวทำรังน้อยกว่าตัวครับ ไปสักครู่ครับดุต่อย เดี๋ยวลุยกันดีกว่าสักครู่ครับ น่าดูครับเต็มตัวเลยเดี๋ยวต้องรีบฟาดไงครับ ดูต่อยหน้าดู เดี๋ยว หาที่ขึ้นดีๆก่อน ตั้งกล้องสวยๆก่อน เห็นหรือเปล่าเด้อพี่น้อง กล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า โอ้ต่อยหน้าดูครับดุมาก หลังนี้ แล้วสักครู่ครับเดี๋ยวฝากกันต่อยหน้าดูครับ ต่อยไร้ความปราณี ต่อยดูอะไรกันตอนนี้ ต่อยหน้าดูครับ ต่อยเต็มตัวเลยทีนี้ เดี๋ยวขอลังก่อน โอ้ ต่อยมากเลย เข้าในทรงในเสื้อ รังนี้ต่อยโหดจริงๆครับพี่น้อง ต่อยเต็มตัว ไอ้น้ำผึ้งเนี่ยครับสวยๆเลยครับ ไปครับลงกันครับต่อยครับ ดุน่าดูเลยครับต่อยเต็มตัวเลยครับไปครับจะไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับดุมากครับ เต็มไม้เต็มมือหมด จากเมื่อตะกี้มาเจออีกหนึ่งรังครับ ผึ้งอ่อนเยอะเหลือเกินช่วงนี้นี่ก็น่าจะอ่อนอีกแล้ว เนี่ยครับ อ่อนอีกแล้วละทรงนี้ โอ้ยอ่อนครับอย่างนี้ ตัวออกหากินให้หลุยเลย เฮ้ยเดี๋ยวต้องปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูดีๆ ซุ่มอยู่เนี่ยเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ ไม่รู้เห็นชัดเจนกันหรือเปล่า อ่อนครับทรงนี้ต้องปล่อยไว้ก่อน ก้นน้ำหวานอุ้มๆเลยแล้วครับ ปล่อยไว้สักห้าวันค่อยมาดูใหม่ ไปครับออกดีกว่าครับ ไปหาที่ใหม่กันเรื่อยๆครับ จากผึ้งดุกับผึ้งไม่เป็นตะกี้มาเจอผึ้งไม่เป็นอีกแล้วไปออกครับ สรุปแล้วรังที่สองผมไม่ได้ตีมานะครับ มันไม่มีอะไรครับมันดูแล้วมันไม่น่ามีรังครับผมก็ลองเขย่าเขย่าดูแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู กลัวจะโดนลุมอีก <laughs> ไม่ได้ทำครบเข้าไปด้วยที่แรกกะว่าจะทำครบเข้าไปตี สรุปแล้วมีรังเดียวแล้วเหรอครับ รังที่สองเมื่อกี้นี่ไม่ได้ตีครับ มันไม่มีรัง น่าจะยังไม่มีอะไรครับดูแล้วมัน ยุบยับยุบยับผมเลยปล่อยไว้ เดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้ครับเผื่อฟุกยังหลงเหลืออีก ที่แรกว่าจะลองลนดูเสียดายผึ้งครับเลยปล่อยไว้ ผึ้งมันสวนครับบินสวนผมเลยรีบออกโอ้ยโอ้ยรังผึ้งเละหมดโอ้สะดุดเครือ อืม รังผึ้งเละหมด <laughs> สะดุดเครือไม้ เอ้าอะไรนักหนาเนี่ยติดโน่นติดนี่ เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อนครับ ไม่มีครับ ไปออกกลับไปหาที่ใหม่กันเรื่อยๆดีกว่าครับรังเมื่อกี้ สรุปแล้วไม่ได้ตี ปล่อยไว้ครับ มันยุบยับยุบยับใครมาเจอหรือใครจะตีก็ ไม่ว่ากันครับ ไปครับ